สี่รถไฟสวยๆ และฟรีที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วย Swiss Travel Pass โดยรถไฟจะมีกระจกรอบด้านทำให้เรามองเห็นวิวสวยๆ แบบนี้ เส้นทางแรกที่แนะนำให้นั่งนะคะ เป็นเส้นทางจากเมืองลูเซิร์นมาที่อินเทอร์ลาเคนใช้เวลา สอง ชั่วโมง ไฮไลท์ของเส้นทางนี้นะคะ จะอยู่ที่เมืองลุนเงิน ยิ่งถ้าใครที่มาช่วงฤดูร้อนนะคะ เราจะเห็นสีทะเลสาบสวยมาก ตัดกับภูเขาตัดกับหมู่บ้านเป็นบรรยากาศที่สวยสุดๆเลยค่ะ และจากตรงนี้นะคะวิวก็จะสวยงามยาวไปถึงอินเทอร์ลาเคนหนึ่งชั่วโมงคือฟินสุดๆ ต่อไปเป็นรถไฟเส้นทาง Golden Path Line นะคะ จากเมืองมองเทรอไปที่ไซซิเมนไฮไลท์ของเส้นทางนี้นอกจากวิวจะสวยแล้วนะคะ จุดเด่นเลยก็คือรถไฟค่ะ ไฟเส้นทางนี้นะคะ จะสูงแล้วก็มีกระจกรอบด้าน แล้วก็จะมีรถไฟคลาสสิกสวยๆแบบนี้นะคะ วิ่งทุกวันวันละ สอง เวลาด้วย ต่อไปนะคะ ให้นั่งรถไฟนะคะ จากบริกไปที่เมืองเซอร์มัตเส้นทางเดียวกับ Glacier Express เลยค่ะ โดยเส้นทางนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆวิวคือสวยงามอลังการตลอดเส้นทางค่ะ และเส้นทางสุดท้ายนะคะ จากเลาทูบนินไปที่เมืองเวงเกนเส้นทางนี้นะคะ นั่งสั้นๆ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีนิดๆค่ะ แต่วิวว้าวจึ้งตลอดทาง แค่แนะนำให้นั่งฝั่งเดียวกับทางขึ้นนะคะ ฝั่งขวาทางที่รถไฟจะออก ซึ่งไฮไลท์ก็คือเราจะมองเห็นหมู่บ้านเลาทูบนินแล้วก็จะเห็นน้ำตกนะคะ ที่ตกจากหน้าผา ตอนที่เราอยู่ข้างล่างเราก็ว่าสวยแล้วนะคะ แต่มองจากข้างบนลงไปบอกเลยว่าวิวอลังการมากๆ และนี่ก็คือสี่รถไฟสวยๆฟรีๆที่แขอยากให้นั่งรองว่าถ่ายรูปออกมานะคะ จะได้ทั้งวิวรถไฟสวยๆ และก็วิวสวยๆจึ้งๆ แบบนี้ค่ะ